นางฟ้าอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวความรักของคุณในช่วงนี้คะ Release your ex Engagement Heart to Heart Conversation โอ้โห เป็นไพ่พลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะ นางฟ้าอยากบอกว่า หากคุณนะคะมีความทรงจำเก่าๆ เกี่ยวกับคนรักเดิมๆ ความรักครั้งเก่านะคะ ที่คุณยัง move on ไม่ได้ ที่คุณยังเอาสิ่งที่มันค้างคาใจออกไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความเศร้านะคะ หรือความรักฝังใจนะคะ ถ้าคุณยังมีความรักหรือความรู้สึกดีๆกับคนคนนั้นอยู่คนเก่าๆอยู่นะคะ ขอให้คุณเก็บมันไว้เป็นความรู้สึกดีๆนะคะ เป็นความทรงจำดีๆ เป็นสิ่งที่คุณได้มาเรียนรู้นะคะ แต่สิ่งที่ไม่ดีต่อใจนะคะ นางฟ้าบอกว่าให้คุณค่อยๆลบเลือนลบล้างมันออกไปนะคะ ทิ้งมันไป เพราะว่าคุณกำลังจะได้พบได้เจอกับคนที่เข้ามาชัดเจนกับคุณนะคะ เข้ามาให้ความรักกับคุณ เข้ามาที่พร้อมจะสร้างชีวิตสร้างอนาคตกับคุณนะคะ engagement หรือในคนที่มีความรักกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้พัฒนาต่อไปนะคะ คุณกำลังจะได้พัฒนาความรักของคุณไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ บางคนได้ตกลงมั่นหมายนะคะ พูดคุยเรื่องเกี่ยวกับการมั่นหมาย แพลนนะคะ หรือว่าการแต่งงานในอนาคตนะคะ เพราะว่าคนคนนี้นะคะจะเข้ามารักคุณ จะเข้ามาเพื่อที่จะดูแลคุณนะคะ เขาจะเป็นคนที่รู้ใจคุณ เขาจะเป็นคนที่ปรารถนาดีกับคุณมากๆนะคะ Heart to Heart Conversation ไม่ว่าคุณจะเจอคนนี้หรือยังไม่เจอก็ตามนะคะ คุณจะรู้สึกได้เลยว่ามีคนคนนี้อยู่จริงๆนะคะ คุณอาจจะแค่เห็นเขาแล้วคุณรู้สึกคุ้นเคยนะคะ หรือว่าในคนที่กำลังคบกันอยู่แล้วนะคะ คนที่คุณคบอยู่ในตอนนี้นะคะ บางครั้งคุณอาจจะไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะคะ Heart to Heart Conversation คือมันสัมผัสได้ด้วยหัวใจอ่ะ เขาจะรับรู้ถึงสิ่งที่คุณต้องการในความรู้สึกของคุณต่างๆนะคะ เขาจะเป็นคนที่ใส่ใจ เขาจะเป็นคนที่รับรู้ในสิ่งที่คุณต้องการมากๆนะคะ และเขาอยากจะทำทุกอย่างให้คุณมีความสุขนะคะ ให้มีมีความมั่นใจ ฉะนั้นหากใครนะคะ มีสิ่งที่ยังติดค้างในใจ มีความทุกข์ในใจ อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไปต่อเรื่องความรักไม่ได้ ขอให้คุณลบล้างมันไปนะคะ แล้วคุณจะได้พบเจอความรักใหม่ๆที่ดี เพราะความรู้สึกผิดหวังหรือคุณยังไม่ move on เนี่ยจะเป็นตัวกั้นให้คุณไม่ได้พบเจอกับความรักที่คุณปรารถนา และยังไม่ให้คุณสมหวังในความรักในปัจจุบัน และคนที่มีความรักอยู่แล้วในตอนนี้ มันจะมีความพัฒนาและมีความที่ โรแมนติก มีความลึกซึ้งกันมากขึ้นนะคะ พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง นะคะ ขอให้คุณรับพลังงานดีๆของความรักครั้งนี้ของคุณนะคะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังในความรักนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษาเทวดาเทวดาคุ้มครอง ขอให้ความรักคุ้มครองคุณนะคะ ขอให้สมหวังทุกประการค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ